ว้าวไหลลงคอมนุษย์เข้าไปในปอดอืมกลายเป็นกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้หอมจริงๆเลยนะเนี่ยสูดเกสรเข้าไปอุ้ยนี่มันโอ้โหแยกหัวออกมาเป็นดอกไม้เสิร์ฟสตรอเบอรี่กันหน่อยให้เจ้าห่านกินงับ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 เฮ้ยคุณแม่คลอดอุ้ยเด็กสีชมพู เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Tingus Goose เมื่อมนุษย์ให้กำเนิดห่านสุดแปลกประหลาดกันในตอนที่สามกันแล้วนะครับผมมาต่อกันอย่างรัวๆกันเลยทีเดียวก็สำหรับในตอนนี้เรากำลังอยู่กับคนไข้รายที่สามซึ่งก็กำลังจะไปหาคนไข้คนต่อไปกันแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้าห่านสุดแปลกประหลาดที่เราจะได้เจอต่อไปนั้นจะยิ่งแปลกกว่าเดิมขนาดไหนกันนะครับนี่จะบอกว่าตอนนี้นี่เราก็อืมถึงจุดสูงสุดกันแล้วใช่ไหมแล้วก็นี่เลยนะมีบ่ออันนี้อยู่พอเท่าที่เป็นตำนานลงบ่อสีฟ้าแล้วก็ไปทะลุที่บ่อสีส้มพี่ก็เลยจัดวางไว้แบบนี้นะครับผมอืมทำให้แบบว่ารวมร่างกลายเป็นแม่ตัวหัวใจได้หลายตัวนี่รวมร่างกลายเป็นนี่เลยทารกสามหัวอือหืออย่างกับไอติมคนไข้คนถัดไป ไปกันเถอะอืมโอ้โหได้แบบว่าสองร้อยหกสิบห้า เก้าเดือนถัดมาลำต้นฤดูหนาวกำลังจะแตกสลายหู บินไปแล้วเพื่อนเฮ้ยหิวเหลือเกินท้องสั่นอืมเจ้าห่านเฮ้ยกำลังแบบว่าอุ้ยแปลงกายเป็นซุปว้าวไหลลงคอมนุษย์เข้าไปในปอดอืมกลายเป็นกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้อุ้ยขี้ออกมาครับผม <laughs> ออกมาเป็นห่านเจ้าห่านนี่จุ่มลงน้ำดูดน้ำเข้าสู่ร่างกายเฮ้ยบุดบุดบุดว้าวปากฉันกลายเป็นสปริงเกอร์ เจ้าห่านสองตัวรวมร่างกลับมาฝังที่ คนไข้คนถัดไป อู้คนไข้คนที่สี่อุ้ยบรรยากาศค่อนข้างอึมครึมมาลดน้ำแบบว่าอุ้ยเฮ้ยลำตัวกลายเป็นอะไรวะเนี่ยให้ตายเถอะอากาศดูเหมือนจะเบาบางเล็กน้อยอืมและแรงโน้มถ่วงตรงนี้ก็แปลกๆตอนนี้สามีของคนไข้นี่กลายเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ลดน้ำไปก่อน จอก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 อ่าตอนนี้นี่เราจะต้องเฮ้ยให้กำเนิดเมล็ดเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยตรงกลางของแม่เจ้าห่านจะมีอะไรแปลกๆก็ไม่รู้อุ้ยรู้สึกว่าลำตัวนี่แปลกขึ้นมาเรื่อยๆอุ้ยเฮ้ยเด็กทารกงอกออกมาด้านข้างบางครั้งเราก็ต้องการสิ่งที่ดีกว่านี้ดังนั้นเรามาลองม้วนดอกนี้ดูอีกครั้งเฮ้ยเลือกเด็กทารกคนนี้เลยฉันเป็นเพียงเด็กทารกอีกคนหนึ่งที่เด็กได้เด้งออกมาช่วยให้เด็กทารกแบบว่ากระเด้งกลางอากาศโอ้ใช้ได้เหมือนกันฟรีครับผมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยหมุนวงล้อซ้ำเพื่อรับดอกใหม่เอาไม่เอ่ยอืมลองดู ว้าวได้ระดับอะไร เฮ้ยตำนานนะผมเจ้าห่านระดับตำนานอุ้ยตอนนี้มีประโยชน์มากขึ้นอืมเจ้าเด็กทารกที่แม่กระเด้งออกมาแบบช้าๆนี่เราสามารถทำให้เกิดการรวมร่างอุ้ยกลายเป็นหัวใจครับผม เฮ้ยมีกระเด้งตรงกลางด้วยเพื่อน อืมดูการกระเด้งนะ มาดึง รู้สึกว่าตอนนี้เราอยู่กับคนไข้ที่สถานีอวกาศอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้อืมเราจะเห็นว่ามีมนุษย์อวกาศอยู่ด้านบนตรงนี้กันด้วยนะฟักเมล็ดออกมาเลยจ้า เฮ้ยอ๋อเป็นปากกระเด้งแบบนี้อืมทำให้แบบว่าเจ้าห่านทองได้มีเด็กทารกกินเข้าไปสักทีต่อไปก็จะเป็นพวงนี้นะครับผมสิบห้านาทีพวงนี้ดูสิโอ้ได้แบบว่าระดับหายากกันอีกแล้วหมุนซ้ำหน่อยสิอุ้ย ได้แต่แบบ หายากธรรมดาเฮ้ยชึบอุ้ยมหากาพย์อืมอันนี้แหละเฮือแปลงร่างโอ้โห เจ้าห่านเดี๋ยวเราก็ย้ายฝั่งเมล็ดสีฟ้าได้แล้วจ้า ออกมาเป็น อุ้ยสายพานครับผมสายพานคราวนี้ก็น่าจะลำเลียงเด็กได้ดีนี่เราก็จะเอาแบบว่าเด็กให้แม่ตรงนี้ได้กินฟักไข่ธรรมดาเลยจ้า โอ้โหอะไรใหม่วะเนี่ยอุ้ยเขย่าลังให้มากพอและบางสิ่งจะทำให้ทารกหนีไปได้ลังผึ้งอย่างนั้นล่ะอืมลองไว้ตรงนี้หูยเป็นโพรงน่ากลัวสุดๆว้าวเจ้าเด็ก โดนลังผึ้งกระเด้งเอ้ยมีแบบหืมตัวผึ้งเอ้ยพาเด็กไปไหนโอ้ยเอาเด็กไปต่อยตายครับผมผูกพาเข้าลังจึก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 โอ้โห ลดน้ำขึ้นมาสูงสูงเงินตอนนี้ได้ค่อนข้างจะเยอะกันอีกแล้วเออนั่นแหละเมล็ดต้องเยอะๆกันหน่อยหาเจ้าเด็กหืมรวมร่างมาเสียบในลังว้าวจึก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 โอ้ยเงินเป็นแสนนี่ปล่อยลังผึ้งลงสู่พื้นดิน ให้กำเนิดเป็นตัวผึ้งครับผมอืมเอาสตรอเบอรี่ให้กินกันดีไหมนี่ครับผมมาเสิร์ฟสตรอเบอรี่กันหน่อย ว้าวสตรอเบอรี่ ให้เจ้าห่านกินงับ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 เฮ้ยคุณแม่คลอดอุ้ยเด็กสีชมพู ได้เป็น ว้าวหูมหากาพย์เพิ่มขึ้นประชากรบวกสิบหกจะบอกว่าเจ้าห่านสีทองนี่ กินแบบว่าสามตัวรวมกันเป็นเด็กไอติมแบบนี้นี่สุดยอดเลยนะทุกคนมีหน้าล่ะเราถึงได้เงินเยอะขนาดนี้เฮ้ยซื้อตอนนี้ หกหมื่น จัดไปซี่ร้านบ้านต้นไม้ครับผมที่นี้ทำอะไรได้เอ่ยลังผึ้งสองเขย่าลังให้มากพอและบางสิ่งอาจทำให้ทารกหนีไปได้ เอาลังผึ้งมาชะลอเอาไว้แล้วก็โอ้โหเมล็ดเฮ้ยมีการปลูกอยู่ที่ บนลำต้นของห่านตรงนี้ด้วย ลดน้ำกันต่อปับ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 ปราบสามารถเร่งให้คูณห้าได้ด้วย นี่ลดครั้งละเยอะๆ เอาให้สุดเลยเพื่อน อีกประมาณห้านาทีจะจบด่านนี้ ดูลำต้นของเราตอนนี้สิ ค่อนข้างจะเป็นคอมโบที่น่าเหลือเชื่อกันเลยใช่ไหมทุกคน มีทั้งรังผึ้งแล้วก็อะไรแปลกๆใหม่ๆนี่ให้เราได้เห็น เดี๋ยวเราก็จะรีบไปหาคนไข้คนถัดไป เพื่อหาความแปลกให้มากกว่านี้อีก เจ้าห่านกำลังจะได้เจอกับคนรัก เฮ้ย เจอแล้วเพื่อน ถึงเวลาผสมร่างฟรึบเข้าลำตัว อืม บานสะพรั่ง ต้นไม้ห่านแห่งอวกาศไป ลุย มาตอนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เดินทางไปต่อครับผม เก้าเดือนถัดมา ต้นห่านเริ่มสะเทือน ระเบิดตุ้ม อืม คนเก็บดอกไม้อู้หอมจริงๆเลยนะเนี่ย สูดเกสรเข้าไป อุ้ย เข้าไปในจมูก อุ้ย นี่มัน โอ้โห แยกหัวออกมาเป็นดอกไม้ เฮ้ย เกสรเป็นหัวเยอะๆ แล้วก็มีเจ้าผึ้งมาผสมเกสร อุ้ย เจ้าผึ้งนี่ เกิดการกลายร่างเป็นเด็ก เจ้าเด็กลำตัวผึ้ง บินเข้ารังหรือเปล่า ว้าพ่นน้ำหวานเข้าไป อุ้ย เด็กเขียว ภายในรังผึ้งได้เกิดการสั่น กำเนิดทารกตัวแบบว่าเป็นปล้องๆ อืม อายุศูนย์ หนึ่ง สิบห้าโอ้โห เริ่มโตครับผม อย่างกับมิชลิน ว้าย ระเบิดรังผึ้ง โอ้ย มือยืด น้ำผึ้งกระจาย โอ้ย แล้วก็สไลด์ครับผม อืม น้ำผึ้งที่แสนหวาน นี่ถอดหัวออกมา อืม ราดกับแพนเค้ก โอ้ งับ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 อร่อยอร่อย คนที่กินเข้าไปก็กลายเป็นแม่คนไข้คนที่ห้าใช่ไหมลดน้ำคนไข้คนที่ห้าหุ้ยลำตัวเป็นแบบใบไม้ครับผม เฮ้ย ด่านนี้น่าสนใจ ดันเจียนนี้มีหลายชั้น ทารกจะสามารถปีนบันไดได้หรือไม่ ดันเจียนนี้เด็กทารกจะเติบโตยังไงเอ่ยโอ้เริ่มจะมีแบบว่าต้นพืชต้นไม้งอกออกมา เออ แล้วก็เวลาเด็กผ่านต้นไม้นี่เราก็จะได้เงินเยอะ เอาละสำหรับตอนนี้เจ้าเด็กโอ้ยลงมาที่ดันเจียนแบบนี้ อืม ลงบันไดแบบนี้ได้ครับผม ให้กำเนิดเมล็ดม่วง โอ้โห โอ้โหมีครึ่งล่าง ถ้าปล่อยฉันไว้คนเดียว ฉันจะวางไข่ทองคำ โอ้โหมีการ เฮ้ย ให้กำเนิดไข่ทองคำอะไรก็ไม่รู้ ว้าว ไข่ทองคำกระเด้งลงพื้น โอ้ย เดินได้ครับผม ลดน้ำต่อเนื่อง ปุ๊บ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  โอ้โห เริ่มจะไปได้ยากครับผม ต้องใช้เงินแบบโคตรเยอะ ถึงเวลาของการดูโฆษณาตรงนี้กันแล้วสินะ เอาละ ได้เวลาย้ายเจ้าห่านมาไว้ที่ฝั่งนี้ อืมขมือบงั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 บโอ้โหไข่มาเพียบกระเด้งกระเด้งโอเคนะครับผมสำหรับในครั้งนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมอยากจะเห็นว่าเจ้าห่านนี่ดำเนินชีวิตต่อไปยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะแล้วถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันนะทุกคนคราวหน้าจะเป็นด่านแบบไหนนี่ต้องมารอลุ้นกันในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ